สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่าน วันนี้เราจะพิจารณาพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สองในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตสมภพนะครับ เร็วๆนี้มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเข้าฉายในโรงภาพยนตร์แล้วก็ หลายคนก็ประทับใจมากนะครับเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับ การส่งยานอวกาศออกไปนอกโลกเพื่อจะไปสำรวจหาที่อยู่ใหม่เพราะว่าโลกกำลังเสื่อมสภาพในภาพยนตร์ก็ทำให้เห็นว่าบ้านของพระเอกตัวเอกของเรื่องเนี่ยมีฝุ่น ตกลงมาตลอดเวลาฝุ่นฟุ้งนะครับแล้วก็บ้านก็ต้องเช็ดฝุ่นกันบ่อยๆหมายความว่าโลกเนี่ย มีมีอาการทรุดโทรมลงแล้วก็เสื่อมสภาพลงนะครับผลผลิตปลูกข้าวโพดอะไรก็ไม่ค่อยได้ผลก็ส่งยานอวกาศออกไปข้างนอกเพื่อจะไปหาที่อยู่ใหม่ ตัวพระเอกเป็นคนทำไร่นะครับปลูกทำไร่ข้าวโพดแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเรียนวิศวกรเขาจบวิศวกรแล้วมีความรู้เรื่องเอ่อเกี่ยวกับฟิสิกส์นะครับวิชาฟิสิกส์ดีมากแต่ว่าชีวิตหักเหให้ไม่สามารถจะไปทำงานเกี่ยวกับ วิศวกรหรือว่าเกี่ยวกับงานอวกาศที่ตัวเองอาจจะมีความใฝ่ฝันที่สุดก็ต้องมาเป็นชาวนา แต่ที่สุดแล้วชีวิตก็เล่นตลกก็คือเขากับลูกสาวเขาเนี่ย ที่สุดแล้วก็ไปเจอพิกัดของโครงการที่จะส่งคนไปนอกโลก ที่สุดเขาก็ ตอบรับนะครับส่ง ยานอวกาศไปนอกโลกโดยมีตัวเขาเนี่ยขึ้นไป ลูกสาวเขาก็เสียใจจะบอกว่าเสียใจก็เสียใจไม่พอใจก็ไม่พอใจเพราะว่าลูกสาวเขากับเขาเนี่ยมีความรักกันสนิทกันนะครับเพราะลูกสาวเขาเป็นเด็กอายุประมาณสิบสองขวบกำลังน่ารัก พอรู้ว่าพ่อจะต้องไปก็เหมือนกับทิ้งเขาไว้เพราะว่า แม่เขาก็ เสียชีวิตไปแล้วเพราะฉะนั้น ก็มีความเป็นนวนิยายนิดหน่อยดราม่านิดหน่อยนะครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งภาพยนตร์เขาแสดงให้เห็นก็คือว่าการที่ตัวพระเอกจะขึ้นไปบนอวกาศเพื่อไปสำรวจหาที่อยู่ใหม่เนี่ยเขารู้เงื่อนไขข้อหนึ่งอย่างดีก็คือว่า เขาขึ้นไปเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งวันแล้วเดี๋ยวเขากลับลงมาเนี่ย เขาจะกลายเป็นคนที่มีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปีแล้วเขาอาจจะไม่เห็นหน้าลูกสาวเขาอีกแล้ว ประเด็นนี้แหละครับคือเป็นประเด็นที่พ่ออยากจะเอามาพูดกับพี่น้องเพราะว่าบทอ่านที่สองในวันนี้จดหมายนบุญเปโตรเนี่ยได้พูดคำนี้นะครับท่านที่รักทั้งหลายสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องไม่ลืมคือสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงหนึ่งวันก็เหมือนกับ หนึ่งพัน ปี และ หนึ่งพัน ปีก็เหมือนกับหนึ่งวัน นักบุญเปโตรเขียนจดหมายนะครับฉบับที่หนึ่งไปสอนคริสตังแล้วก็บอกกับคริสตังบอกว่าพวกท่านน่ะเวลาอยู่ในโลกนี้บางครั้งท่านก็รู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็นานเหลือเกินเขานานเหลือเกินเรื่องอะไรเขารอคอยว่าเมื่อไหร่พระเยซูเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง พระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิดในโลกนี้รับสภาพมนุษย์นะครับแล้วก็เป็นพระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขนสิ้นพระชนแล้วกลับคืนพระชนชีพเมื่อพระองค์มีพระชนมายุสามสิบสามพรรษา จากนั้นเมื่อพระองค์กลับคืนชีพแล้วพระองค์ก็ไปสวรรค์แล้วพระองค์บอกกับสาวกแล้วก็บอกกับพวกเราว่า พระองค์จะเสด็จมาในโลกนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่มาครั้งนี้มาในฐานะเป็นพระมหากษัตริย์ที่จะตัดสิน ความชั่วความดีของผู้คนแต่ละคนจะต้องมาอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์และพระองค์จะตัดสินนะครับ เราจึงมีความคิดว่าอ๋อคนในสมัยนักบุญเปโตรซึ่งก็คือในสมัยช่วงหนึ่งร้อยปีแรกหรือเราอาจจะเรียกว่า ศตวรรษที่หนึ่งนะครับคศหนึ่งถึงคศหนึ่งร้อยช่วงนี้นะครับศตวรรษที่หนึ่ง ผู้คนเขารอคอยรอคอยว่าเมื่อไหร่พระเยซูเจ้าจะเสด็จมาแล้วการรอคอยเนี่ยก็รู้สึกว่า มันนาน มันนานเหลือเกินเมื่อไหร่จะมาสักทีหนึ่งแล้วนักบุญเปโตรก็เลยเขียนจดหมายไปสอนคริสตังบอกว่าท่านที่รักทั้งหลายสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องไม่ลืมคือสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงหนึ่งวันก็เหมือนกับ หนึ่งพัน ปี และ หนึ่งพัน ปีก็เหมือนกับหนึ่งวัน ดังนั้น ในภาพยนตร์เรื่องนั้นก็แสดงให้เห็นว่าตัวพระเอกซึ่งเป็นพ่อขึ้นไปบน อวกาศ เข้าไปใน มิติใหม่อีกมิติหนึ่งซึ่งภาพยนตร์แสดงให้เราเห็นว่ามันมีห้ามิติไม่เหมือนกับเราในโลกนี้ ในโลกเรามีเพียงสามมิติก็คือกว้างยาวนะครับแล้วก็สูงสามมิติแต่ในอวกาศที่เขาไปตรงนั้นน่ะ มันเป็นทฤษฎีที่ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้พูดถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงความโน้มถ่วงก็ดีลักษณะที่เขาเรียกว่า singularity ก็คือว่าเส้นขอบฟ้ามันกลับมาทบกันเป็นเส้นตรงเส้นเดียวแล้วจาก จุดหมายแรกเพื่อจะไปจุดหมายที่สองพอเส้นขอบฟ้าพับมาเป็นเ, เส้นตรงเส้นเดียวก็ย่อหนทางแล้วไม่ต้องเดินทางจากจุดนี้ไปจุดนี้เพราะเส้นขอบฟ้ามาพับติดกันเพียงเอาคล้ายๆเอากระดาษแผ่นหนึ่งมา ทบกันเข้าไปแล้วเอาดินสอเจาะก็ทะลุเวลาเลย แล้วยังมีพูดถึงเรื่องรูหนอนหลุมดำในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เอา วิชาฟิสิกส์นะครับซึ่งอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องฟิสิกส์แต่ฟิสิกส์ในที่นี้เป็นฟิสิกส์ที่อธิบายอธิบายอะไรครับอธิบายแรงความโน้มถ่วงอธิบายอะตอมอธิบายการเดินทางของแสงรังสี แล้วเขาก็มาถึงบทที่ว่าเมื่อเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย หนึ่งวันของเขาเนี่ยกลายเป็นว่าเมื่อเขากลับมาในโลกเนี่ย เขาจะต้องมีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปีแต่เขากลายเป็นคนที่อายุเพียงผ่านไปแค่หนึ่งวัน แต่พอลงมาในโลกนี้ปรากฏว่าลูกสาวเขาแก่แล้วลูกสาวเขาตอนที่จากไป เอ่ออายุ สิบสองขวบบัดนี้ลูกสาวเขากลายเป็นคนที่มีอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วก็ใกล้จะตายแล้วนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าช่วงเวลาที่เขาขึ้นไปแล้วลงมาในโลกนี้ แม้เขาจะรู้สึกเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งวันแต่ในโลกนี้ก็ผ่านไปตั้งเจ็ดสิบปีลงมาลูกสาวก็กลายเป็นคนแก่แล้ว ดังนั้นพ่อจึงคิดว่า สิ่งที่นบุญเปโตรบอกกับเราบอกว่าหนึ่งวัน พันปีของเราหลายวันของเราเนี่ยก็เท่ากับวันเดียวของพระเป็นเจ้าเนี่ยเพื่อก็จะบอกว่าในโลกขององค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยมันแป๊บเดียวเองเราเองเรารู้สึกนานเพราะเราอยู่ในโลกนี้ แล้วเรารู้สึกนานเพราะอะไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าหนึ่งวันก็เท่ากับพันปี เพราะฉะนั้นในลักษณะที่พ่อได้บอกว่าในภาพยนตร์นั้นเขาแสดงให้เห็นว่า วันเวลาบนอวกาศนั้นน่ะผ่านไปเพียงแค่หนึ่งวันหรือว่าหนึ่งชั่วโมงเขากลับมาในโลกนี้ผ่านไปแล้วเจ็ดสิบปีเขาจะต้องกลายเป็นคนแก่แต่ปรากฏว่าเขาอยู่ในสภาพเดิมแต่ลูกสาวเขากลายเป็นคนแก่แล้วใกล้จะตายแล้ว แต่ก็ดีใจที่ได้เจอหน้าพ่อเขาอีกเพราะเขาคิดว่าเขาไม่ได้เจอหน้าพ่อเขาแล้วเพราะพ่อเขาบอกว่าจะกลับมาเขาก็รอจนกระทั่งเขาแก่ แต่ว่าความคิดที่พ่อได้ทิ้งท้ายไว้ในช่วงที่หนึ่งก็คือว่าทำไมเราอยู่ในโลกนี้เราจึงรู้สึกว่าวันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า เราก็กลับมาถึงจิตวิทยาง่ายๆก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าวันเวลาผ่านไปเร็ววันนั้นนะครับเป็นวันชีวิตชีวิตคนมีความสุข เราจะพบว่าเวลาเรามีความสุขนั้นทำไม ช่วงเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน แต่ช่วงที่นานมากทรมานมากก็คือช่วงที่เรามีความทุกข์ยากลำบาก คนที่ถูกคุมขังอยู่ในคุกวันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นมะเร็งหมอบอกว่าหมดความหวังแล้ว เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ชายคนหนึ่งไปหาหมอแล้วหมอก็ตรวจพบว่าเขามีเนื้อร้ายในชีวิตเขาเขียนบันทึกอยู่ในหนังสือเขาก็บอกว่า เขารู้สึกว่า ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลพอหมอตรวจพบว่ามีมะเร็งนั่งรถกลับบ้านมันยาวนานเหลือเกินไม่ถึงบ้านสักที แล้วหมอบอกเขาว่าเขามีเวลาอยู่แค่เพียงอีกสามเดือนเท่านั้นเขาก็รู้สึกว่าสามเดือนเนี่ยมันทรมานเหลือเกินมันนานกว่าชีวิตทั้งชีวิตที่เขาผ่านมาบัดนี้เขาอายุ ห้าสิบห้าแล้วแต่ว่าสามเดือนนี่ทำไมมันยาวนานกันมันทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวด เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ในโลกนี้เรารู้สึกว่าสิ่งต่างๆมันผ่านไปช้าสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าช้าเนี่ยก็คือความทุกข์ยากลำบากการทุกข์ทรมาน แต่ถ้าเรามีความสุขเราจะรู้สึกว่าวันเวลานั้นผ่านไปอย่างรวดเร็วข้อนี้เราจึงสะท้อนกลับไปพอเข้าใจได้ว่าในองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นความสุข เรารู้สึกหนึ่งนานนะครับแต่สำหรับพระเป็นเจ้าก็เพียงหนึ่งวันเพราะเวลาเราอยู่กับพระเป็นเจ้านั้นเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขแต่เนื่องจากเวลาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิรันดรไม่มีจบไม่มีสิ้น เพราะฉะนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงเป็นความสุขนิรันดรแล้วเราอยู่กับพระองค์เราจึงไม่ต้องรีบๆจบแต่เราจะมีความรู้สึกไม่ทุกข์ทรมานอีกแล้วเราไม่รู้สึกว่านานอีกแล้วเพราะการรู้สึกว่านานเป็นความทุกข์อย่างหนึ่งด้วย ทำไมนานแบบนี้ก็เป็นความทุกข์ยากลำบากชนิดหนึ่งในโลกนี้ วันนี้นักบุญเปโตรได้เอาสัจธรรมข้อนี้มาเขียนอยู่ในบทอ่านที่สองคือจดหมายของท่านที่เขียนไปสอนคริสตังแล้วเราเอามาอ่านกันในสัปดาห์ที่สองเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตสมภพหรือเตรียมคริสต์มาสก็เพื่อจะเตือนเราว่า นักบุญเปโตรได้เตือนคริสตังว่าวันที่พระเยซูเจ้าจะเสด็จมาในอีกไม่นานหรอกนะครับ เพราะว่าพันวันในโลกนี้ก็เท่ากับหนึ่งวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็เลยเอามาเตือนเราว่าเราอย่านิ่งนอนใจนะครับในช่วงนี้เป็นสัปดาห์ที่สองก็จริงแต่สัปดาห์ที่สองนี้เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตสมภพมีสี่สัปดาห์ก็มาครึ่งทางแล้วสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สอง เราอย่านิ่งนอนใจ นี่เพียงแค่เป็นแบบฝึกหัดชีวิตเราในโลกนี้ก็คือว่ามีสี่สัปดาห์ให้เราเตรียมเตรียมรับพระจะมาอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นแบบฝึกหัดถ้าเรายังทำไม่สำเร็จ นับภาษาอะไรครับเราจะไปเตรียมรับพระในวันสุดท้ายที่พระองค์จะเสด็จมาในโลกนี้ เพราะฉะนั้นทุกคริสต์มาสจึงเหมือนเป็นแบบฝึกหัดให้เราเตรียมตัว เตรียมตัวจะรับองค์พระคริสต์เจ้าที่จะเสด็จมาแล้วเราฝึกฝนให้สำเร็จนะครับวิธีฝึกฝนให้สำเร็จก็คือว่าตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วพ่อบอกกับพี่น้องว่าขอให้พี่น้องได้เห็นความสำคัญของวันฉลองคริสต์มาส ค่ำวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมหรือเช้าวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมเป็นวันสมโภชพระคริสตสมภพขอให้เราอย่านิ่งนอนใจนะครับขอให้เรากระตือรือร้นให้เราแสดงความกระตือรือร้น พ่อจึงเสนอกับพี่น้องว่าความกระตือรือร้นข้อแรกก็คือว่าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วให้เราสวดอย่างนี้ทุกวัน ข้าแต่องค์พระกุมารเจ้าโปรดมาบังเกิดในดวงใจของลูก ข้าแต่องค์พระกุมารเจ้าโปรดมาบังเกิดในดวงใจของคนในครอบครัวของลูก ข้าแต่องค์พระกุมารเจ้าโปรดมาบังเกิดในบ้านของลูก สวดอย่างนี้นะครับนี่คือการเตรียมอย่าพลาดแล้วเมื่อเราทำสี่สัปดาห์นี้สำเร็จนี่เป็นแบบฝึกหัดเราถึงจะทำชีวิตเราสำเร็จถ้าหากองค์พระเยซูเจ้าเสด็จมาในโลกนี้ลูกจะเตรียมรับพระองค์ลูกจะไม่พลาด อย่างที่สองที่พ่ออยากจะแนะพี่น้องนะครับในการเตรียมรับเสด็จพระคริสตสมภพก็คือว่าเราสร้างบรรยากาศในบ้านของเรา เราอย่าดูถูกสิ่งเล็กๆน้อยๆเช่นลูกเราทำถ้ำพระกุมารบางทีเราก็ไปหัวเราะเยาะไปดูถูก เด็กๆกำลังจะเห็นว่าคริสต์มาสสำคัญภรรยาเรา กำลังจะเตรียมถ้ำพระกุมารเพราะว่าไม่เคยทำมานานแล้วเพราะปีนี้รู้สึกว่าคริสต์มาสสำคัญคริสต์มาสเป็นจุดศูนย์กลางของครอบครัวจะทำให้ครอบครัวมีความรักกันและกันอยู่ในบ้านก็เริ่มตกแต่งบ้านทำถ้ำพระกุมารต้นคริสต์มาสอาจจะเอาเอ่อ สายรุ้งประดับเพดานบ้านสามีก็มายืนกอดอกแล้วก็หัวเราะเยาะดูถูกภรรยา เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำเลยเพราะว่าการเตรียมรับเสด็จพระคริสตสมภพภายนอกเป็นเรื่องสำคัญ มันบ่งถึงสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจ เราน่าจะมานั่งกัน คุยกันนะครับแล้วก็บอกว่าคริสต์มาสใกล้แล้วนะให้เรามาจัดตารางเวลากันเดี๋ยวค่ำเนี่ยเราจะได้ไปวัดฉลองคริสต์มาสนะครับเพราะว่าเวลา ค่ำๆไปวัดบางทีรถจะติดไปไม่ทันพิธีไปแล้วไม่มีที่นั่งให้เรามาจัดตารางเวลาดีๆนะครับแล้วก็วันนั้นเป็นวันที่เราทุกคนจะไปวัดพร้อมหน้าพร้อมตากันหรือว่าวันคริสต์มาสขอให้เราจัดตารางเวลาดีๆนะเดี๋ยวเราจะทานข้าวด้วยกันเป็นวันที่มีความสุขเพราะว่าการอยู่ด้วยกันด้วยความรักก็เป็นสัญลักษณ์ว่าองค์พระกุมารเจ้าประทับอยู่ในบ้านของเรา เสียดายเวลาเราเตือนกันอีกข้อหนึ่งก็คือเราอย่าเตือนกันแบบนักเทศ เราเตือนกันด้วยความรักบอกคริสต์มาสแล้วนะเรามาเตรียมตัวฉลองคริสต์มาสกันอย่าไปเตือนเขาแบบที่เราเป็นไปเทศสั่งสอนเขาในทุกวันนี้คนอาจจะไม่ชอบให้ใครมาเทศนาสั่งสอนเพราะฉะนั้นเราเตือนกันด้วยความรักไม่ใช่ไปเตือนกันด้วยการเป็นนักเทศยกตัวเราเหนือกว่าคนที่อื่นว่าเป็นคนบาปแล้วไปตักเตือนเขาแต่เราเตือนกันเพราะคริสต์มาสเป็นเรื่องของความรักเราเตือนกันด้วยความรักไม่ใช่เป็นแบบอาการเทศนาสั่งสอนผู้อื่น เดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับ บทอ่านที่หนึ่งในวันนี้ยังนำมาจากหนังสือประกาศกอิสยาห์นะครับเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่หนึ่งเตรียมรับเสด็จพระคริสตสมภพประกาศกอิสยาห์ได้ ได้นำเราไปถึงต้นตอต้นตอของการที่ทำไมทำไมเราต้องรอคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เพราะว่าเราไม่สามารถจะช่วยเหลือสภาพน่าสงสารเป็นคนบาปของเราให้กลับคืนมาเป็นลูกของพระได้ด้วยตัวเอง แล้วอาทิตย์ที่แล้วประกาศกอิสยาห์ก็ใช้คำว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า อับราฮัมก็จำเราไม่ได้ อิสราเอลก็หลงลืมเราไปแล้ว สองประโยคนี้อาทิตย์ที่แล้วเราได้อธิบายกันไปแล้วมีความหมายว่าเขารู้สึกหมดหวัง อับราฮัมเป็นบรรพบุรุษของเขาที่เป็น คนที่พระเป็นเจ้าทรงโปรดปรานที่สุดเลือกมาเป็นต้นตระกูลชาติอิสราเอลก็จดจำพวกเขาไม่ได้คือเขาไม่รู้จะไปหวังใครแล้วแม้แต่บิดาบรรพบุรุษของเขาบิดาแห่งความเชื่อ อับราฮัมก็ยังจำเขาไม่ได้เลย อิสราเอลหมายถึงยาโคบซึ่งเป็น บิดาที่ให้กำเนิดลูกสิบสองคนเป็นสิบสองตระกูลชาติอิสราเอลก็หลงลืมเขาไปแล้ว เขาอยู่ในสภาพที่เขาไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ให้พ้นจากความน่าเวทนา น่าเวทนาในยุคสมัยของอิสยาห์ก็คือเขาต้อง ตกไปเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรบาบิโลน ผู้คนถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยอยู่ในอาณาจักรบาบิโลนห้าสิบปีช่วยเขาด้วยเขาลำบากเขาไม่สามารถจะช่วยตัวเขาได้ จะเอาทหารที่ไหนไปสู้รบกับกองทัพของบาบิโลน จะเอากำลัง ใจที่ไหนไปอยู่ในแดนเนรเทศห้าสิบปีเป็นเชลยเขาเขารู้สึกว่าไม่มีใครช่วยเขาได้แล้วพ่อยังจำได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพ่อได้เปรียบเทียบเหมือนว่า เออชีวิตของเราเปรียบเหมือนกับเด็กนะครับที่ยังเดินไม่ได้แล้วก็ตั้งไข่นะครับแม่ก็จับมือหัดเดินตั้งไข่แล้วก็ทำเป็นหยิ่งจองหองสะบัดมือจากแม่แล้วจะไปเร็วๆแม่ก็บอกอย่าเพิ่งแล้วก็พอ หลุดจากมือแม่เท่านั้นเองก็หน้าก็คว่ำลงไปล้มลงนะครับแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้แล้วก็น้ำมูกน้ำตาไหลแล้วก็เปื้อนฝุ่นดินเต็มหน้าเขลอะเลยแล้วจะลุกก็ลุกไม่ได้นะครับ ดิ้นอยู่ในกองฝุ่นนั่นเอง เนี่ยสภาพคนบาปก็เป็นแบบนี้ แล้วแม่ทำยังไงครับเหมือนองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ก้มลงมาอุ้มอุ้มเราขึ้นมาแล้วก็เช็ดใบหน้าเราให้สะอาดนะครับแล้วก็กอดเราแล้วก็ปลอบเรา ประกาศกอิสยาห์ต้องการจะพูดแบบนี้ว่าเราไม่สามารถจะช่วยตัวเราได้ต้องมีใครสักคนหนึ่ง อุ้มเราขึ้นมา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงถ่อมองค์ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ช่วยเหลือเรา เพราะฉะนั้นในเรื่องของประกาศกอิสยาห์ที่อาทิตย์ที่แล้วต่อเนื่องมาถึงอาทิตย์นี้เรารู้ละว่าในความทุกข์ยากลำบากของคนในสมัยประกาศกอิสยาห์คือเขาไปเป็นทาสที่บาบิโลนห้าสิบปีแล้วจะต้องกลับมาแล้วยังกลับไม่ได้ปรากฏว่าประกาศกอิสยาห์ มีความมั่นใจพระเป็นเจ้าดลใจท่านบอกว่าพระองค์จะทำอัศจรรย์ให้ไปเทศสอนกับชาวอิสราเอลว่าพระองค์จะมาช่วยนะครับแล้วประกาศกอิสยาห์ก็บอกกับเขาบอกว่าให้เขาเนี่ย ระวังนะจะมีเสียงหนึ่งในถิ่นทุรกันดารถิ่นทุรกันดารเนี่ยมันมาจากอะไร อาณาจักรบาบิโลนนะครับแล้วอาณาจักร ยูดาห์หรือว่าแผ่นดินอิสราเอลประชากรของพระเป็นเจ้ามันมีทะเลทรายอาระเบียขั้นกลางครับ ทะเลทรายอาระเบียแห้งแล้ง แต่ประกาศกอิสยาห์บอกว่ามีเสียงหนึ่งร้องขึ้นในถิ่นทุรกันดารให้ตัดทาง ของพระสวามีเจ้าให้ตรง เพราะฉะนั้นเวลาผู้คนจากบาบิโลนจะเดินทางมายังแผ่นดินอิสราเอลต้องเดินเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะครับโค้งมาถึงแผ่นดินอิสราเอลอาณาจักรยูดาห์กรุงเยรูซาเล็มเวลาเขาไปบาบิโลนก็ต้องเดินโค้งแบบนี้แต่ประกาศกอิสยาห์บอกว่ามีเสียงหนึ่งร้องขึ้นในถิ่นทุรกันดารว่าให้ตัดทางของพระสวามีเจ้าให้ตรง โอ้ ตัดทางในถิ่นทุรกันดารทะเลทรายแปลว่าการช่วยเหลือของพระเป็นเจ้าจะไม่อ้อมค้อมจะไม่ล่าช้าทันทีทันใดแล้วความหวังก็มาเลยครับเช้านี้เราฟังบทอ่านที่หนึ่งของประกาศกอิสยาห์แท้จริงเราฟังมาทุกปีเลยครับมีเสียงหนึ่งร้องขึ้นในถิ่นทุรกันดารว่าจงตัดทางของพระสวามีเจ้าให้ตรง บทอ่านที่หนึ่งของประกาศกอิสยาห์จริงๆเขียนแบบนี้ครับ เสียงหนึ่งร้องว่าจงเตรียมทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าในถิ่นทุรกันดาร จงเปิดทางตรงในทุ่งเวิ้งว้างสำหรับพระเจ้าของเราเถิด จงถมหุบเขาทุกแห่งให้เต็มจงปรับภูเขาและเนินทุกแห่งให้เรียบที่ขรุขระจะราบเสมอกันที่สูงสูงต่ำต่ำจะราบเรียบ แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงสำแดงพระสิริรุ่งโรจน์ให้ปรากฏ มนุษย์ทุกคนจะได้เห็นทั่วกัน เพราะพระโอษฐ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ดังนี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราไปวัดบทอ่านที่หนึ่งของประกาศกอิสยาห์จะยาวกว่านี้นะครับพ่อก็ตัดเอาตอนที่เป็นแก่นเป็นหัวใจเพื่อจะสื่อไปถึงบทพระวรสารเพราะเดี๋ยวบทพระวรสารพระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิดในโลกนี้แล้วกำลังจะออกเทศนาสั่งสอน แต่ก่อนที่พระเยซูเจ้าจะออกเทศนาสั่งสอนเนี่ยท่านยอห์น อยู่ที่แม่น้ำจอร์แดนทำพิธีล้างให้กับผู้คน แล้วผู้คนก็ไปถามว่าท่านเป็นใครมาทำพิธีแบบนี้ ท่านชื่ออะไร ยอห์นก็ตอบว่า ไม่ต้องสนใจข้าพเจ้าหรอกเพราะว่าข้าพเจ้ามาทำหน้าที่ให้กับคนที่จะมาภายหลังตามข้าพเจ้ามาอีกคนหนึ่งข้าพเจ้ามาทำทำนำทางให้เขามาเป็นผู้นำหน้าเขามาภายหลังข้าพเจ้ายิ่งใหญ่กว่าข้าพเจ้าไม่ต้องมาสนใจข้าพเจ้าหรอกคนพวกนั้นก็เซาซีอยากจะรู้ชื่อยอห์นชื่ออะไรล่ะเป็นประกาศกเหรอยอห์นก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันข้าพเจ้าน่ะเป็นเสียง ที่ประกาศกอิสยาห์ก็เคยพูดถึงอ่ะมีเสียงหนึ่งในถิ่นทุรกันดารร้องว่าจงเตรียมทางให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้ายอห์นก็ถ่อมตัวลงว่าเขาไม่สำคัญอะไรเดี๋ยวพระเยซูเจ้าจะมาหลังจากเขาเพื่อจะมาไถ่บาปมนุษย์เขาเพียงแต่มาเตรียมจิตใจคนให้นิ่ง ทำให้คนเนี่ยเตรียมพร้อมจะฟังองค์พระเยซูเจ้า ในวันนี้ พี่น้องลองเอาบทอ่านที่หนึ่งของประกาศกอิสยาห์นะครับมาเชื่อมกับบทพระวรสารของเอ่อนักบุญมัทธิวนักบุญมาระโกนะครับในวันนี้เราอ่านพระวรสารของนักบุญมาระโกแล้วเราจะเห็นว่าโอ้ท่านยอห์นเขาอ้างถึงสิ่งที่ประกาศกอิสยาห์ว่ามีเสียงร้องในถิ่นทุรกันดารแล้วตัวเขาเนี่ยแหละเป็นเสียงร้องในถิ่นทุรกันดารให้ตัดทางให้ตรง คริสต์มาสแล้วนะครับขอให้เราได้ตัดทางให้กับพระเสด็จมายังดวงใจมายังครอบครัวของเราให้ตรงนะครับพระองค์จะได้มาบังเกิดในดวงใจและครอบครัวของเราสวัสดีครับ